เอาลม
เหมือนที่นี่แน่เลย
ใช่เหมือนทีวีแมนเลย
ไปไหว้ใครมา
กู๊ดกำลังจะไปไหนตอนนี้กำลังเราจะไปไหนกัน
ไปบ้านทั่ว
เออไปบ้านทวด ไปขึ้นรถเดินทาง let's go
เก๋พูดอะไรนะ
ยิงหมาไม่ได้นะ
ดีกับแพ้ได้
ยิงทวดเลย
มาได้ตัวตู่เก๋ดีกับแพ้ได้
โอเคต้องยิงกำแพงนะ
เก๋โง่
<laughs>
เก๋โง่ยิงทวดได้ยังไง
ยายดีกับแพ้ได้ได้ไหม
ได้
ยายเป็นเก๋ดีเก๋เป็นคนโง่
บอกไปยิงทวดได้ยังไง
ทำไมเก๋ถึงเป็นคนโง่อ่ะ
เก๋มาตั้งใจเรียนกูตั้งใจเรียน
โอ้ด้วยเหตุผลนี้เองเหรอ
ใช่
และยายอ่ะ
ยายเป็นเด็กดี
โอ้โห เอาความดีความชอบไปหมดอีกแล้ว พี่เก๋เสียใจนะ
เก๋ไปอยู่บ้านเลย
<laughs>
ยายขับรถเอ
โอเค
ยายขับรถเอได้ไหม ยาย ยายขับรถ แม่ได้ไหม
มาได้ยายขับรถไม่เป็น
ตัวก่อนโอเคห้าขับรถกูใช่ไหม
ครับ
กูอยากขับรถเอง
เดี๋ยวกูโตก็เดี๋ยวขับได้ครับ
โอเค
ยายเปียกอะไร ยายเปียกอะไร
เนี่ยเปียกอะไรเนี่ย
เปียกข้าว
<laughs> อยากกินเหรอ
อยากกินแบบนี้ ก็อยากทำเอง
ถึงเหรอลูก ถือดีๆนะ อีกนิดนึงยังใส่ได้อีกหน่อยหนึ่งครับไหนดูซิ
ก็อยาก
อีกหน่อยหนึ่งไหม
แล้ว
พอหรือยัง
เต็มแล้วอ่ะ
ปิดฝา มาเกี่ยวฝาให้ ยกกินได้ ฝาอยู่ไหนนะ นู่นนู่นยายอยู่นู่นนู่น นี่ทางนี้ อันนี้เดี๋ยวเขามีฝาปิดให้ใช่ไหม ได้ครับ หยอดเหรียญก่อนนี่หยอดเหรียญตรงนี้ นี่หยอดตรงนี้ตรงนี้ ปึ๊บไปโอเคเอาหมุน มาแล้ว ดูสิช่องนี้
มันไม่ได้ได้อย่างที่อยากจะได้
ตัวอะไรอ่ะ
ไปขึ้นรถไป
โอ้ย เลี้ยงน้องเลี้ยงน้องใช่ไหมอันนี้เลี้ยงน้องได้เนี่ย เป่ายิงฉุบเอง นี่เกมเป่ายิงฉุบนี่นะ
ไปยี่
ใช่เปล่าไปเล่นบนรถกับยาย
ก็ฟ้าทั่วได้
หลับเหรอ
สาม
ง่วงเหรอครับลูก ไม่ง่วงแต่หลับเฉยๆใช่ไหม โอ้โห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  เรียกสิ
ยาย เปิดประตู
นี่เปิดตรงนี้เปล่า อ๋อเปิด
กินข้าวมาหรือยังครับ
กินมาหน่อยนึงครับ
มาสองคนไง
มา <laughs> เรามายื่นหัว
ยายมาเปล่า ยายไม่มา
<laughs>
เอ้าแล้วใครเปิดประตูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเนี่ย ไหนก้นอยู่ไหนเนี่ยก้นอยู่ไหน ก้นอยู่ไหนก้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 นอยู่ตรงไหนก้นอ่ะโอ้ยไม่รู้จักก้นเลย ไหนขอโทษก่อนหน่อยดิขอก่อนให้ชื่นใจหน่อยดิอุ้ย อุ้มไม่ไหวแล้วทวดอ่ะ
ทวดอุ้มไม่ไหวแล้ว
อุ้มไม่ไหวแล้วนี่ก้นอยู่นี่ก้นอยู่นี่ เข้าบ้านมาเที่ยวหา ไม่ทำไม่ทำมันชอบเล่น
ดูเขาปั้นเขาปั้นเลียทำไมอ่ะ
เขาปั้นไม่มีการกัดคนเขาปั้นน่ารัก
<laughs>
เขาปั้นหาเขาปั้นจะหาน้องกู๊ดอ่ะเขาปั้นหากู๊ดอ่ะอยู่อ่ะทวดถ้ามันนั่นนะยายทวดตีมันเอง มันมาอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ เห็นไหมมันนั่งเฉยแล้วเฉยแล้ว
มาบอกเขาปั้นเข้ากรงไปกู๊ดบอกพี่กู๊ดบอก
เอาไปดันย่าทวดได้ไงไปดันเขาปั้นเลย มาขี่คอขี่คอไว้นู่น
ไปทุกครับทวดด้วยไปหาตาทวดปู่ทวดก่อน
ไปขึ้นโต๊ะนี้มันขึ้นไม่ถึงอะ
เนี่ยเข้าบ้านเดี๋ยว
บ้านไปเข้ากรงเลยไป ไป น้องกลัวเห็นไหม
กินข้าวยังกินข้าวยัง
ทุกครับก่อนทุกครับก่อนทุกปู่ก่อนไปใกล้ๆ
มานี่ก่อนก่อน
โอ้โหคิดถึง มีแต่คนคิดถึงนะ
เข้าไปไก่กว่า
ปั้นกัดอูด
ฟ้องฟ้องฟ้อง
จะกัดหนูเหรอลูก
เดี๋ยว
ไหน
นี่
โอเค ลืมหอยเปลือกนะ
เดี๋ยวเก็บถือหน่อย ตุ๊เต้
ดูเสือรองเท้ากลับข้าง
เกิดเพื่อ อะไรอ่ะ
ที่ประตู
อีก
โอ้เนี่ยลูกฝากยายเนี่ยลูกเปลือกหอยเนี่ย กลัวไหมเนี่ยกลัวไหม
กุ้ย ไม่กลัว
โอ้เก่งจังเลย
ไม่เก
อันนี้ให้ใครลูกให้ใคร
ให้
ให้ใคร
ให้ ให้ปูปู
เออให้ครูปู่เอาไปให้ไป
เอาแกะก่อนสิให้ทวดก่อนให้ย่าทวดก่อน
ให้เออให้เพื่ออันนึงเหรอ
ก่อนนะ
อืมเก็บมาอย่างดีเลย
ใช
เอาใส่ถุงมา
่
เอออันไหนให้ทวดลูกอันไหนให้ทวดดูเอาหยิบมาหยิบมาอันไหนให้ทวดลูกอันไหนให้ทวด ร้อน
ดู มือน้อยๆเนี่ยค่อยๆเทเดี๋ยวหล่นนะ
เออ โอ้นั่นไง เอาหยิบหยิบหยิบอันเดียวเออหยิบอันเดียวอันไหนอันไหนอันไหนให้ทวดลูกอันไหนให้ทวด
นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้ม
เอาหลง
เอา
บ้านทวดมีชั้นน่ะ
แต่
แตกไหมแตกไหม
ไม่แตกนี่อันนี้ให้ทวดนี่ให้ทวด
เออเออ
เอาไปให้ปู
เออไปไปไป
ให้ยาภาพด้วยนะ
ไปไป
ค่อยๆค่อยๆ
กูจะมากูหัวทิ่ม
โอ้โอ้โห
เอ๊ะหอยแต่
ไหน
นี่
โอ้โห เอ้าเอาแต่เปลือกหอยมาให้ทวดแล้วไม่เห็นมีขนมมาให้ทวด ฮะ
เออ
ฮะ
ไปให้ยาภาพบ้าง
เออ เออ
ไหนไหนหอยเปลือกอะไหนหอยเปลือกไหน ดูสิ ดูสิดูสิ ไหนโอ้โหไปทะเลได้เงี้ยเหรอหอยปากบินได้เงี้ยเหรอ
นี่อันนี้ให้ทวดให้ทวด
อืมอืม
ไปไหนให้กล้องเหรอ
เก็บมาแต่ไกล
ดูที่กล้องอยู่ไหน เรียกสิ
ก็
กล้องครับ
ฮะ
อ้าว
ทำไมก็
กล้องครับ
ฮะ
ไหนไหนไหน
ไม่ก็โกนะ
ใช่ไหม กล้องอยู่ข้างบนไหม นู่นกล้องอยู่หน้าบ้านนู่น นี่เอาเปลือกหอยมาฝาก
โอ้ยอร่อยป่ะ
เปลือกหอยกินไม่ได้
หอยกินไม่ได้
อ๋อ สวัสดีสวัสดีกลับดิสวัสดีครับ
สวัสดีครับยังสวัสดีครับเจอพระก็ไหว้ตลอดแหละ เจออะไรที่เป็นพระเป็นอะไรนะไหว้ ชอบ โหนี่ทีวีรุ่นเก่า อ๋อเคยเห็นเปล่า
ไม่เห็นอ่ะ
เคยเห็นนะ
เหมือนทีวีแมนเลยอ่ะ
ใช่เหมือนทีวีแมนเลย
ที่แมว ออกมาแล้ว
หอยให้ใคร
เดี๋ยวรออ้อยมาก่อนเดี๋ยวอ้อยก็มานั่งรอกับย่าอย่างนี้มา
ตั้งหลังน้ำใช่ไหม
หนึ่งสองฮึบโอ้โห
หน้าพี่นะระวังด้วย
ได้ไหม ตี ตียังน้องได้ไหมไม่ได้อะ
อ่ะตีให้พี่ฟอร์ดดูอีกทีนึง อือหือ
มาแล้วแล้ว
เอาดูทั้งหมดแรง
ยื่นไป
มาดิ
สองมือทำอย่างนี้
โอเค
มือเดียวยังไม่ถึงเวลาเลย
นั่นแหละ
พูดมา
ไม่ใช่
หยิบขันหยิบขัน
ขันล้างมือให้ทวดนะ
นี่หยิบ
จับเนี่ย
หยิบขันอ่ะหยิบไปให้ทวด โอเค อ้าวทวด
เก่งนะคะ
ให้เรียนเก่ง
อีก
ต้องเรียนให้นะให้สคริปต์ ลุงนะลูกนะ
ถูกครับด้วยถูกครับด้วย โอ้ยเอาซะเหนื่อยเลย
อยู่ไหม
เอาอีกไหม
ให้ย่าล้างมือให้มั่งมือเปื้อนนะล้างมือ
มีความเจริญนะลูกนะ
เป็นอะไรที่วุ่นวายมาก
นี่ดูพี่ฟอร์ดนี่ดูพี่ฟอร์ดนะลูกนะให้เป็นเด็กดีนะ
ล้างมือล้างมือเอามือไปล้าง
สองมือสองมือ ให้เป็นเด็กดีให้ขยันขยันให้ทำสคริปต์ให้ร่ำให้รวยนะลูกนะ ครับสิ
จุ๊บไปจุ๊บทุกคนเลยได้ไปซื้อของเล่นกัน
มานี่
ทวดอีกทวดอีก
ตรงกลางนี่
ไปจุ๊บจุ๊บ
นี่
ยังไม่หมดมาเร็วเร็วเร็ว โอ้
ต้องจุ๊บแก้มด้วยเดี๋ยวเอาไว้ให้ตังค์ไปซื้อของเล่น โหอ้อยให้ตั้ง500อ่ะจุ๊บเลยต้องจุ๊บแก้มอย่างเงี้ย อือหือชื่นใจว่ะกล้องมีตังค์ให้กู๊ดไหม
เนี่ย เอาส้มไหมอร่อยนะ ไม่เอา
bye bye
ไม่ไหวแล้วเลย
อยากซื้อรถนะคะ
โอ้
bye bye จุ๊บด้วยจุ๊บด้วยจุ๊บด้วย bye bye ทวด
ชื่นใจอ่ะกอดที่กอดกอดทีนี้อยากกอดด้วยอยากกอดมากๆเลย
ทุกครับก่อนทุกครับก่อนทุกครับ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 
ห่วงใจ bye bye เจอใหม่นะ
เอา